ทุกคนตอนนี้เรามาที่โตเกียวโดม และนี่คือ Thunder Dolphin รถไฟเหาะที่สูงที่สุดในโตเกียว และสูงเป็นอันดับสองในประเทศญี่ปุ่น เดี๋ยวเราจะไปจัดการมันและข้างๆทางขึ้นของเจ้าเอ่อ Thunder Dolphin ฮะ นี่ด้านซ้ายมือโตเกียวโดม ที่จัดคอนเสิร์ตระดับโลก เมื่อตรงเข้ามาแล้วก็ขึ้นไปที่ชั้น สาม เลยนะทุกคน ส่วนค่าตั๋วของเจ้า Thunder Dolphin ก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ซื้อที่ตู้นี้จ้า ได้ตั๋วมาแล้วและนี่คือทางเข้า ไปสู่ความหรรษากัน ระหว่างที่เรารอคิวก็สบตากับน้องโตเกียวโดมไปพลางๆก่อน มาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนอยากจะบอกว่าไอ้เชี่ยมันสูงมากอะมันสูงมาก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 ตามที่เห็นเนาะแล้วที่สำคัญคือมันเร็วมากนะฮะทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาประมาณแค่หนึ่งนาทีเอง แต่มันที่สำคัญนะคือแบบจุดหลายจุดมากที่มัน peak แล้ว peak อีกอะปกติอะรถไฟเหาะมันจะ peak แค่อันลงอันแรกอันนี้ใช่ไหมแต่อันเนี้ยมัน peak แล้ว peak อีกอะทุกคนตัวเราอะแทบจะลอยออกมาจากเก้าอี้เลย แล้วแบบมีหลายจุดมากที่แบบชันมากๆ แปดสิบ องศาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครมาโตเกียวนะ นี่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 อย่าลืมมาจัดนะฮะ Thunder Dolphin วันนี้ไปละครับ